พื้น skin ไปหมดเลย ไม่เดี๋ยวคนมี skin
ใช่มีแต่คนมี skin
Need a drop.
อย่าซื้อให้มันนะเหี้ยปืนมันแพงก้าวมึงจะเล่นหมดแม็กเลยเหรอ่ะไอ้เหี้ยตาหน้าไม่มีตังค์นะเพื่อน
อ๋อ ก็ฆ่ามันได้ก็ได้ตังค์แล้วไหม
เดี๋ยวเด้อ
โอ้โห
เอ๊ะ
อะไรขนาดนั้นวะ มั่นใจเกิน
เอ๊ะซื้อว่าเต็มแม็กก็ต้องได้อยู่แล้วดิ
ไปบุกเลยเพื่อนไปบุกเลย
ต้อง
ทำไมมันจ้าหน้ากันไวจังวะไอสัตว์ตกใจหมดเลย
เออ
ถือมีดไปด้วยไอ้เหี้ย
เอาดิ เอาดิ ไม่คนหนึ่งเนี่ย
ที่ ของจริง
โอ้โหเดี๋ยววะเหี้ย
นุ่นอยู่นุช
มึงแม่นสไนนี่ว่ะ ตูม
เออ
เอา
เจ๋งเลย
รู้แต่ว่าก็ยิงสู้ไม่ได้เลย
I got your backs. Just,
นี่
you know, from the front.
เจ็บเจ็บ เหี้ยเป็นไปได้ไงวะยิงโดนแต่ขาบ้าเปล่า เย็ด เย็ดโดนสไน
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยทำไมไอ้คน <laughs> ทำไมไอ้ดิวเลนแม่งแม่นกว่าพ่อหลวงอีกวะ
เออ reload
ว่าติแล้วว่าเว็บ
อีอีอีฮิวเออ
เออ แต่เป็นสุด
เอ้าไอ้เหี้ยมายืน
เอ้ยโคจิของจริงเอ้ยเอ้ย
เอา ไอ้เหี้ยจังวะ เย็ด
เอ็ด
เย็ดเย็ดเย็ด
เอามันเอามัน
เอ็ด
เอามันให้ได้เพื่อน เอ้ย
เย็ดเย็ดไอ้เหี้ยห้าเบ้าเก็บห้าเบ้า
หาไปเลย
โยนสูงไป
มาดิ เอาดิไอ้สัตว์สไนกากอะพี่
เอ้ย